ความเศร้าหมองและความผ่องแผ้วของศีล ปัญหากรรมใดที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วว่าอะไรเป็นความเศร้าหมองเป็นความผ่องแผ้วของศีลนั้น ข้าพเจ้าจะวิสัชนาในปัญหากรรมนั้นต่อไปดังนี้ ภาวะที่ศีลขาดเป็นต้นเป็นความเศร้าหมองของศีล ภาวะที่ศีลไม่ขาดเป็นต้นเป็นความผ่องแผ้วของศีล วิสัชนาปัญหาข้อที่หก ความเศร้าหมองของศีล ก็แลภาวะที่ศีลขาดเป็นต้นนั้น ท่านสงเคราะห์ด้วยความแตกต่างซึ่งมีลาภและยศเป็นต้นเป็นเหตุอย่างหนึ่ง ด้วยเมถุนสังโยคะหรือสังโยคเจ็ดประการอย่างหนึ่ง จริงอย่างนั้นในบรรดาอาบัติเจ็ดกอง สิกขาบทของภิกษุใดขาดเบื้องต้นหรือที่สุด ศีลของภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นศีลขาดเหมือนผ้าที่ขาดชาย ส่วนสิกขาบทของภิกษุใดขาดตรงกลาง ศีลของภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นศีลทะลุ เหมือนผ้าที่ทะลุกลางผืน สิกขาบทของภิกษุใดขาดสองสามสิกขาบทไปตามลำดับ ศีลของภิกษุนั้นชื่อเป็นศีลด่าง เหมือนแม่โคมีสีตัวเป็นสีด่างดำหรือด่างแดงเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยสีที่ไม่เหมือนกันซึ่งปรากฏขึ้นที่หลังหรือที่ท้อง สิกขาบทของภิกษุใดขาดเป็นตอนๆไป ศีลของภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นศีลพร้อย เหมือนแม่โคลายเป็นจุดด้วยสีที่ไม่เหมือนกันเป็นระยะระยะไป ภาวะที่ศีลขาดเป็นต้นย่อมมีด้วยความแตกต่างซึ่งมีลาภเป็นต้นเป็นเหตุด้วยประการดังอธิบายมานี้ เมถุนสังโยคะเจ็ด ภาวะที่ศีลขาดด้วยอำนาจแห่งเมถุนสังโยคะหรือสังโยคเจ็ดประการ มีอธิบายจะบรรยายต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดังนี้ หนึ่ง พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่ ก็แต่ว่ายังยินดีการลูบคลำการขัดสีการให้อาบและการนวดของมาตุคาม เขายินดีปรารถนาต่อการบำเรอนั้น และถึงซึ่งความปลื้มใจด้วยการบำเรอนั้น พราหมณ์ ความยินดีต่อการบำเรอแห่งมาตุคามนี้จัดเป็นความขาดบ้างความทะลุบ้างความด่างบ้างความพร้อยบ้างของพรหมจรรย์ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์นี้เรากล่าวว่าเขาประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ประกอบด้วยเมถุนสังโยคะ ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ สอง พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคลำของมาตุคามก็มิได้ยินดี ก็แต่ว่ายังกระซิกกระซีเล่นหัวและยังล้อเลียนกับมาตุคามอยู่ เขายินดีต่อการกระซิกกระซีเป็นต้นนั้น เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ สาม พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญญาตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ หาได้ถึงความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคลำของมาตุคามก็ไม่ได้ยินดี ทั้งไม่กระซิกกระซีไม่เล่นหัวไม่ล้อเลียนกับมาตุคาม แต่ว่ายังชอบเพ่งดูตาต่อตาของมาตุคาม เขายินดีต่อการเพ่งดูนั้น เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ สี่ พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลยแม้การลูบคลำของมาตุคามก็ไม่ยินดี ทั้งมิได้กระซิกกระซีเล่นหัวทั้งมิได้ล้อเลียนกับมาตุคาม ทั้งไม่ชอบเพ่งดูตาต่อตาของมาตุคาม ก็แต่ว่ายังชอบฟังเสียงของมาตุคามผู้หัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดี ร้องเพลงอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดี ภายนอกฝาหรือภายนอกกำแพงก็ตามเขายินดีต่อเสียงนั้น เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ ห้า พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคลำของมาตุคามก็มิได้ยินดี ทั้งมิได้กระซิกกระซีเล่นหัวทั้งมิได้ล้อเลียนกับมาตุคาม ทั้งไม่ชอบเพ่งดูตาต่อตาของมาตุคาม ทั้งไม่ชอบฟังเสียงมาตุคามผู้หัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดีร้องเพลงอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดี ภายนอกฝาหรือภายนอกกำแพงก็ตาม ก็แต่ว่ายังระลึกถึงซึ่งการหัวเราะและการพูดจาและการเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อน เขายินดีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในกาลก่อนนั้น เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ หก พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคลำของมาตุคามก็ไม่ได้ยินดี แม้การหัวเราะการพูดเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อนก็ไม่ได้ระลึกถึง ก็แต่ว่าเขาเห็นคฤหบดีหรือบุตรของคฤหบดี ถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้าอย่างเอิบอิ่มเพียบพร้อม เขายินดีต่อการบำเรอนั้น เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ เจ็ด พราหมณ์อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกันสองต่อสองกับมาตุคามไม่เลย หาได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้ถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้าอย่างเอิบอิ่มเพียบพร้อมแล้วยินดีไม่ ก็แต่ว่าเขาประพฤติพรหมจรรย์โดยปรารถนาเป็นเทพนิกายเหล่าใดเหล่าหนึ่งว่า เราจะเป็นเทวดาหรือเป็นเทพเจ้าตนใดตนหนึ่งด้วยศีลอันนี้ด้วยพรตอันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้ เขายินดีปรารถนาต่อความเป็นเทพนั้นและย่อมถึงซึ่งความปลาบปลื้มด้วยความเป็นเทวดานั้น พราหมณ์ ความยินดีด้วยความเป็นเทวดาแม้นี้ จัดเป็นความขาดบ้างความทะลุบ้างความด่างบ้างความพร้อยบ้างของพรหมจรรย์ชนี้แหละ นักศึกษาพึงทราบว่า ภาวะที่ศีลขาดเป็นต้น ท่านสงเคราะห์ด้วยความแตกต่างซึ่งมีลาภเป็นต้นเป็นเหตุอย่างหนึ่ง ด้วยเมถุนสังโยคะเจ็ดประการอย่างหนึ่งด้วยประการดังพรรณนามาฉะนี้ วิสัชนาปัญหาข้อที่เจ็ด ความผ่องแผ้วของศีล ก็แลภาวะที่ศีลขาดเป็นต้น ภาวะที่ศีลไม่ขาดเป็นต้น ท่านสงเคราะห์ด้วยความไม่แตกคือขาดแห่งสิกขาบททั้งหลายโดยสิ้นเชิงหนึ่ง ด้วยการกระทำคืนสิกขาบทที่ทำคืนได้ซึ่งแตกขาดแล้วหนึ่ง ด้วยความไม่มีเมถุนสังโยคะเจ็ดประการหนึ่ง ด้วยข้อปฏิบัติอื่นๆคือความไม่เกิดขึ้นแห่งบาปธรรมทั้งหลายมีอาทิ เช่นความโกรธความผูกโกรธความลบหลู่ความริษยาความตระหนี่ความมารยาความโอ้อวดความหัวดื้อความแข่งดีความถือตัว ความดูหมิ่นความมัวเมาความเลินเล่อหนึ่ง ด้วยความบังเกิดขึ้นแห่งคุณทั้งหลายมีอาทิเช่น ความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาหนึ่ง จริงอยู่ศีลเหล่าใดแม้ไม่ขาดเพื่อต้องการลาภเป็นต้นก็ดี แม้ศีลที่ขาดไปด้วยโทษคือความประมาทแต่กระทำคืนแล้วก็ดี ศีลที่อันเมถุนสังโยคะหรือบาปธรรมทั้งหลายมีความโกรธและความผูกโกรธเป็นต้นไม่ได้เข้าไปทำลายแล้วก็ดี ศีลเหล่านั้นเรียกว่าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยโดยประการทั้งปวง และศีลเหล่านั้นแหละชื่อว่าพุชิสะ เพราะสร้างความเป็นไทย ชื่อว่าวินยุปสัทธะเพราะผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญ ชื่อว่าอปรามัตถะเพราะอันตัณหาและทิฏฐิทั้งหลายไม่ถูกต้องแล้ว ชื่อว่าสมาธิสังวัตตนิกะ เพราะยังอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิให้เป็นไป เพราะเหตุนั้นอันภาวะที่ศีลไม่ขาดเป็นต้นนี้ นักศึกษาพึงทราบว่าเป็นความผ่องแผ้วของศีลทั้งหลายเหล่านั้น ก็แลความผ่องแผ้วนี้นั้น ย่อมสำเร็จได้ด้วยเหตุสองประการ คือด้วยการมองเห็นโทษแห่งศีลวิบัติหนึ่ง ด้วยการมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัติหนึ่ง โทษแห่งศีลวิบัติ ในเหตุสองประการนั้นนักศึกษาพึงทราบโทษแห่งศีลวิบัติโดยสุดตันตนัย มีอาทิอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายโทษแห่งศีลวิบัติของภิกษุผู้ทุศีลมีห้าอย่างเหล่านี้ ประการหนึ่งบุคคลผู้ทุศีลเพราะเหตุแห่งความเป็นผู้ทุศีล ย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้อันเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายไม่พึงพร่ำสอน เป็นผู้มีทุกข์ในเพราะการครหาความเป็นผู้ทุศีล เป็นผู้มีความเร่าร้อนใจในเพราะการสรรเสริญของผู้มีศีลทั้งหลาย และเพราะความเป็นผู้ทุศีลนั้นเป็นเหตุ ย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณหม่นหมองเหมือนผ้าเปลือกไม้ ชื่อว่าเป็นผู้มีสัมผัสหยาบ เพราะนำอบายทุกข์มาให้แก่คนทั้งหลายพูดถึงซึ่งการเอาเยี่ยงอย่างของเขาตลอดกาลนาน ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณค่าน้อย เพราะทำไม่ให้มีผลมากแก่ผู้ที่ตนรับไทยธรรมของเขา เป็นผู้ล้างให้สะอาดได้ยากเหมือนหลุมคูดที่หมักหมมไว้นานปี เป็นผู้เสื่อมจากประโยชน์ทั้งสองเหมือนดุ้นฟืนเผาศพ ถึงแม้จะปฏิญญาณตนว่าเป็นภิกษุ ก็ไม่เป็นภิกษุอยู่นั่นแหละ เหมือนลาที่ติดตามฝูงโคเป็นผู้หวาดสะดุ้งเรื่อยๆไป เหมือนคนมีเวรอยู่ทั่วไป เป็นผู้ไม่ควรแก่การอยู่ร่วมเหมือนกเลวรากของคนตาย แม้ถึงจะเป็นผู้ประกอบด้วยคุณธรรมมีสุตตะเป็นต้นก็ตาม ยังเป็นผู้ไม่ควรแก่การบูชาของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายอยู่นั่นเอง เหมือนไฟในป่าช้าไม่ควรแก่การบูชาของพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ควรในอันที่จะบรรลุธรรมวิเศษเหมือนคนตาบอดไม่ควรในการดูรูป เป็นผู้หมดหวังในพระสัทธรรม เหมือนเด็กจันทานหมดหวังในราชสมบัติ แม้ถึงจะสำคัญอยู่ว่าเราเป็นสุขก็ชื่อว่าเป็นทุกข์อยู่นั่นเทียว เพราะเป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์ดังที่ตรัสไว้ในอัคคิกคันธปริยายสูตร จริงอยู่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงประจักษ์แจ้งกรรมและวิบากของกรรมโดยประการทั้งปวง เมื่อจะทรงแสดงทุกข์อันเผ็ดร้อนยิ่งซึ่งมีความเป็นผู้ทุศีลนั้นเป็นปัจจัยอันสามารถจะทำความรุ่มร้อนแห่งใจให้เกิด และบันดาลความกระอักเลือดอย่างสดๆให้เป็นไป แม้เพียงแต่ระลึกถึงแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ทุศีลมีจิตกำหนัดด้วยความยินดีในสุขอันเกิดแต่การบริโภคเบญจกามคุณ และสุขเกิดแต่การกราบไหว้การนับถือเป็นต้น จึงได้ตรัสพระพุทธโอวาทไว้ดังนี้ อัคคิกขันธสูตร ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นหรือไม่ โน่นกองไฟใหญ่ซึ่งติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่ พวกภิกษุกราบทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า ตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือการที่ภิกษุพึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ซึ่งลุกติดเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่โน่น เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุพึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนสวมกอดนางสาวกษัตริย์นางสาวพราหมณ์หรือนางสาวคหบดี ผู้มีมือและเท้าอ่อนนุ่มนิ่มเหมือนปุยนุ่นเป็นสิ่งประเสริฐเล่า พวกภิกษุกราบทูลว่าการที่ภิกษุเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนสวมกอดนางสาวกษัตริย์นางสาวพราหมณ์หรือนางสาวคหบดีผู้มีมือและเท้าอ่อนนุ่มนิ่มเหมือนปุยนุ่นนี้แหละเป็นสิ่งประเสริฐพระพุทธเจ้าข้า เพราะว่าการที่ภิกษุเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ซึ่งติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่โน่นนั้นเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลาย เราจะบอกเธอทั้งหลาย จะแนะนำเธอทั้งหลายให้รู้แจ้ง การที่พึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ ซึ่งติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่โน่นนี้นั่นแหละเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับภิกษุนั้นผู้มีศีลเลวมีธรรมะลามกมีความประพฤติไม่สะอาดน่ารังเกียจมีการงานเร้นลับ ไม่ใช่สมณะปฏิญญาณว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารีปฏิญญาณว่าเป็นพรหมจารี เป็นผู้เน่าในชุ่มโชกไปด้วยกิเลสรกไปด้วยอยากเยื่อ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าภิกษุผู้ทุศีลนั้นจะพึงเข้าถึงความตายหรือความทุกข์ขนาดปางตายเพราะมีการกอดกองไฟใหญ่นั้นเป็นเหตุก็ตาม ก็แต่ว่าเขาจะไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไปเพราะมีการกอดกองไฟใหญ่นั้นเป็นปัจจัย ครั้นทรงแสดงทุกข์ซึ่งมีการบริโภคเบญจกามคุณอันเนื่องด้วยสตรีเป็นปัจจัย โดยอุปมาด้วยกองไฟอย่างนี้แล้ว จึงได้ทรงแสดงทุกข์ซึ่งมีการกราบไหว้การประนมมือและการบริโภคจีวรบิณฑบาตเตียงตั่งวิหารเป็นปัจจัย โดยอุปมาด้วยเชือกขนหางสัตว์หอกคมแผ่นเหล็กก้อนเหล็กเตียงเหล็กตั่งเหล็กและหม้อเหล็กทั้งหลายเหล่านี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาเชือกขนหางสัตว์ชนิดที่มั่นเหนียวพันแข้งทั้งสองแล้วสีไปมา เชือกนั้นจะพึงตัดผิว ครั้นตัดผิวแล้วจะพึงตัดหนัง ครั้นตัดหนังแล้วจะพึงตัดเนื้อ ครั้นตัดเนื้อแล้วจะพึงตัดเอ็น ครั้นตัดเอ็นแล้วจะพึงตัดกระดูก ครั้นตัดกระดูกแล้วจะพึงตัดจรดเยื่อกระดูก นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงยินดีการกราบไหว้ของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐกว่าเล่าหนอ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาหอกอันคมซึ่งฉโลมด้วยน้ำมันทิ่มเข้าตรงกลางอก นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลยินดีการประนมมือของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร คือการที่บุรุษผู้มีกำลังจะพึงเอาแผ่นเหล็กที่ร้อนไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงมาหุ้มเข้ากับกาย นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงนุ่งห่มจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาคมเหล็กที่ร้อนไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงมางัดปากแล้วพึงใส่ก้อนเหล็กที่ไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนเหล็กที่ร้อนนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากบ้างปากบ้างลิ้นบ้างลำคอบ้างท้องบ้างของภิกษุผู้ทุศีลนั้น พาเอาทั้งไส้ใหญ่ไส้น้อยออกมายังส่วนเบื้องล่าง นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงฉันบิณฑบาตที่เขาให้ด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพระมหาศาล หรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือบุรุษผู้มีกำลังจับที่ศีรษะหรือที่คอแล้วพึงให้นั่งหรือให้นอนบนเตียงเหล็กหรือตั่งเหล็กที่ร้อนอันไฟติดลุกเป็นเปลวโชติช่วงอยู่ นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุใช้เตียงหรือตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาล เหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไร คือบุรุษผู้มีกำลังจะพึงจับทำให้มีเท้าขึ้นเบื้องบนมีศีรษะลงเบื้องล่าง แล้วใส่ลงในหม้อเหล็กที่ร้อนอันไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วง เขาถูกต้มเดือดพล่านเป็นฟองบางทีก็ลอยขึ้นมาบางทีก็พึงจมลงไป บางทีลอยขวางไป นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือไม่ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลจะพึงใช้วิหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพระมหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ เพราะเหตุนั้นนักศึกษาพึงทราบการมองเห็นโทษในศีลวิบัติ ด้วยการพิจารณามีอาทิอย่างนี้ว่า ความสุขของภิกษุผู้มีศีลขาดไม่สละกามสุขอันมีผลเป็นทุกข์เผ็ดร้อนยิ่งกว่าทุกข์ในการกอดกองไฟจักมีแต่ที่ไหน ความสุขในอันยินดีการกราบไหว้ของภิกษุผู้มีศีลวิบัติผู้มีส่วนแห่งทุกข์ยิ่งกว่าทุกข์ในการเสียดสีแห่งเชือกขนหางสัตว์อันมั่นเหนียวจะมีได้อย่างไรเล่า ความสุขในอันยินดีต่อการประนมมือของผู้มีศรัทธาทั้งหลายของภิกษุผู้ไม่มีศีลผู้มีทุกข์อันมีประมาณยิ่งกว่าทุกข์เกิดแต่การทิ่มแทงด้วยหอก เหตุไรจึงจะมีได้เล่า ความสุขในการบริโภคจีวรของภิกษุผู้ไม่สำรวมแล้วผู้จะต้องเสวยสัมผัสแผ่นเหล็กอันลุกโชนในนรกสิ้นกาลนานจักมีได้อย่างไร สำหรับภิกษุผู้ไม่มีศีล แม้บิณฑบาตจะมีรสอร่อยก็เปรียบเหมือนยาพิษอันร้ายแรง เพราะมันเป็นเหตุให้กลืนกินก้อนเหล็กแดงตลอดกาลนาน การใช้เตียงและตั่งของภิกษุผู้ไม่มีศีลซึ่งจะต้องถูกเตียงและตั่งเหล็กอันลุกโชนเบียดเบียนตลอดกาลนาน แม้เขาจะสำคัญว่าเป็นสุขก็ชื่อว่าเป็นทุกข์ จะน่ายินดีอะไรในการอยู่ในวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา สำหรับภิกษุผู้ทุศีล เพราะมันเป็นเหตุให้ต้องตกไปอยู่ในกลางหม้อเหล็กอันลุกโชน พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นครูของโลกได้ตรัสครหาภิกษุผู้ทุศีลว่าเป็นผู้มีความประพฤติน่ารังเกียจโรคเป็นอยากเยื่อชุ่มโชกไปด้วยกิเลสลามกและเน่าใน ชีวิตของภิกษุผู้ไม่สำรวมนั้น ทรงเพศสมณชนแต่ไม่ใช่สมณะ พาตนซึ่งถูกโค่นถูกขุดไปอยู่ สัตบุรุษผู้มีศีลทั้งหลายในโลกนี้หลีกเว้นภิกษุผู้ทุศีลใด เหมือนพวกคนรักในการประดับตนหลีกเลี่ยงคูดหลีกเลี่ยงซากศพ ชีวิตของภิกษุผู้ทุศีลนั้นจะมีประโยชน์อะไร ภิกษุผู้ทุศีลเป็นผู้ไม่พ้นจากภัยทั้งปวง กลับเป็นผู้พ้นจากอธิคมสุขคือสุขอันตนจะพึงบรรลุอย่างสิ้นเชิง เป็นผู้มีประตูสวรรค์อันถูกปิดสนิทแล้ว เลยไปขึ้นสู่ทางแห่งอบาย บุคคลอื่นใครเล่าที่จะเป็นที่ตั้งแห่งความกรุณาของบุคคลผู้มีความกรุณาที่น่าสงสารเสมอเหมือนภิกษุผู้ทุศีล โทษแห่งความเป็นผู้ทุศีลมีมากอย่างหลายประการ ดังพรรณนามาฉะนี้ อานิสงส์ของศีลสมบัติ ส่วนการมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัติโดยประการตรงกันข้ามจากประการที่กล่าวมาแล้ว นักศึกษาพึงทราบดังต่อไปนี้ อีกประการหนึ่ง ศีลของภิกษุใดปราศจากมลทินดีแล้วการทรงบาตรและจีวรของภิกษุนั้นย่อมเป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใส บรรพชาของท่านก็เป็นสิ่งที่มีผล ดวงหทัยของภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้ว ย่อมไม่หยั่งลงสู่ภัย มีการติเตียนตนเองเป็นต้นเป็นเหมือนพระอาทิตย์ไม่หยั่งลงสู่ความมืดมน ภิกษุงามอยู่ในป่าเป็นที่บำเพ็ญตบะด้วยศีลสมบัติ เหมือนพระจันทร์งามในท้องฟ้าด้วยสมบัติคือรัศมี แม้เพียงกลิ่นกายของภิกษุผู้มีศีลก็ยังทำความปราโมทย์ให้แม้แก่ฝูงทวยเทพ ไม่จำต้องกล่าวถึงกลิ่นคือศีล กลิ่นคือศีลย่อมครอบงำสมบัติแห่งคันธชาติคือของหอมทั้งหลายอย่างสิ้นเชิง ย่อมฟุ้งตลบไปทั่วทุกทิศไม่มีการติดขัด สักการะทั้งหลายที่บุคคลกระทำแล้วในภิกษุผู้มีศีลแม้จะเป็นของเล็กน้อยก็ย่อมมีผลมาก ภิกษุผู้มีศีลย่อมเป็นภาชนะรองรับเครื่องบูชาสักการะ อาสวะทั้งหลายในปัจจุบันก็เบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลไม่ได้ ภิกษุผู้มีศีลย่อมขุดเสียซึ่งรากแห่งทุกข์อันจะพึงมีในชาติเบื้องหน้าทั้งหลาย สมบัติอันใดในโลกมนุษย์และสมบัติอันใดในโลกเทวดา สมบัติอันนั้นอันผู้มีศีลถึงพร้อมแล้วปรารถนาอยากจะได้ก็เป็นสิ่งจะพึงหาได้โดยไม่ยาก อันหนึ่งนิพพานสมบัติอันสงบอย่างหาที่สุดมิได้นี้ใด ใจของผู้มีศีลสมบูรณ์แล้ว ย่อมแล่นตรงแน่วไปสู่นิพพานสมบัตินั้นนั่นเทียว บัณฑิตพึงแสดงอานิสงส์อันมากหลายเป็นอเนกประการในศีลอันเป็นมูลแห่งสมบัติทั้งปวง โดยประการดังพรรณนามาแล้วนั่นเถิด เพราะว่าเมื่อบัณฑิตแสดงอยู่โดยประการอย่างนั้น จิตใจก็จะหวาดเสียวแต่ศีลวิบัติแล้วน้อมไปหาศีลสมบัติได้ เพราะเหตุนั้นโยคีบุคคล ครั้นมองเห็นโทษของศีลวิบัตินี้ และมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัตินี้ ตามที่ได้บรรยายมาแล้ว พึงชำระศีลให้ผ่องแผ้วด้วยความเอื้อเฟื้อโดยประการทั้งปวงเทิน ก็แลโดยอรรถาธิบายเพียงเท่านี้เป็นอันข้าพเจ้าได้แสดงแล้วซึ่งศีลอันเป็นประการแรกในปกรณ์วิสุทธิมรรค ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ด้วยมุขคือศีลสมาธิและปัญญาด้วยพระพุทธนิพนธคถานี้ว่า นรชนผู้มีปัญญาเป็นภิกขุมีความเพียรมีปัญญาเครื่องบริหารตั้งตนไว้ในศีลแล้วทำสมาธิจิตและปัญญาให้เจริญอยู่เธอจะพึงทางโรคชัดอันนี้เสียได้ ปริเฉทที่หนึ่งชื่อว่าศีลนิเทศ ในปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรค อันข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์แห่งสาธุชนดังนี้